เพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าขออภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานกราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรม เย ศีลาพ่อพระไกรบาท ขอ พระสงฆ์รักษา ปวงประชาเป็นสุขสถานขอ บันดาล ถ้าประสงค์ใด จงเสด็จได้ วางพระหาฤทัยดูจะชาไว้ใจ ใจโย
จริงป่ะที่บัตเตอร์ที่คอเหรอ
นักเรียนก็คงเห็นท่านผู้ใจบุญนะคะมาหลายท่านเลยวันนี้นะคะ
เออเออเออหน้าเหมือนกันเลยว่าใช่ไหม
วันนี้ท่านจะมา อมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนของเรานะคะ เดี๋ยวคุณครูอภิสุดานะคะ ก็จะเป็นผู้ดำเนินรายการต่อจากครูเล็กนะคะ เดี๋ยวเด็กๆก็จะได้รับทราบว่าวันนี้มีใครนะคะได้รับทุนการศึกษานะคะ แล้วก็มีข่าวดีด้วยก็คือนั่นคือเมื่อวันเสาร์ใช่ไหมคะ
อันนี้คือชื่อทุน
เราไปแข่งขันทักษะวิชาการมานะคะ เราได้รับรางวัลที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม หลายรายการมากเลย นักเรียนคงจะอยากทราบนะคะ เดี๋ยวครูก็จะได้บอกให้นักเรียนทราบว่าใครได้ที่หนึ่ง
วันนี้ท่านก็ได้มีเมตตานะคะมอบทุนการศึกษานะคะให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดพระเจ้านะคะทั้งหมด ยี่สิบสี่ ทุนค่ะซึ่ง เออก็จะเห็นว่าวันนี้นะคะท่านก็ได้ มามอบให้กับนักเรียนทุกคนนะคะอนุบาลสองค่ะ น้องทันชนกใครชื่อทันชนกคะ อ่ามาเลยค่ะ ขอบคุณครับ คนที่สี่ เด็กหญิงสุภาวิกาปาลดีค่ะสุภาวิกาปาลดีชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งค่ะ สุภาวินีปาลดีค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสองค่ะ ที่สองทับสองค่ะ เด็กชายยานกิจพิชานุชชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งค่ะ ชัยวงศ์ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ และลำดับที่เก้าเด็กหญิงธัญลักษณ์ศรีชัยวงศ์ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ เก้าทุนนี้นะคะจะเป็นโควต้าของหมู่บ้านนะคะลำดับต่อไปเป็นโควต้าของโรงเรียนวัดขจาวนะคะ นักเรียนจำนวนสิบห้าคนนะคะ คนที่หนึ่งค่ะเด็กหญิงยาดา น้องยาดา ขอบคุณค่ะสวยๆนะคะ คนที่สองวรชวันพัฒน์ชั้นอนุบาลสามค่ะ ชายธนดิตวรชวันพัฒน์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งค่ะ เด็กหญิงเอมิกาทรงคำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งค่ะ ลำดับที่ห้านะคะ เด็กชายสกายสีฉ่ำชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับหนึ่งค่ะ
ไว้สูงด้วย
สองทับหนึ่งค่ะ อนุพงษ์หน่อประเสริฐชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสองค่ะ ลำดับที่แปดเด็กชายสราวุธมูลสมชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ ลำดับที่เก้าเด็กหญิงยาดาหัดกล้าชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ ลำดับที่สิบ เด็กหญิงกนกนุชหอมขจรชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ ลำดับที่สิบเอ็ดนะคะ เด็กหญิงกรชวันวรชวันพัฒน์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ ลำดับที่สิบสองค่ะ เด็กหญิงอภิชยาเขาเจริญค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งค่ะ ลำดับที่สิบสามเด็กหญิงวลิศราเวียนรอบชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับลำดับที่สิบสี่เด็กหญิงกัญญาพัฒน์ชนิดาชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสองค่ะ กัญญาพัฒน์นั่งลง ลำดับสุดท้าย เด็กชายพานุเดชอินทานชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ รวมโควต้าของหมู่บ้าน เก้า ทุน และโควต้าของโรงเรียนวัดพระเจ้าทั้งหมด สิบห้า ทุนนะคะ รวม ยี่สิบสี่ ทุนนะคะ ขอเชิญท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะกล่าวแสดงความรู้สึกกับเด็กๆนักเรียนโรงเรียนวัดพระเจ้านะคะ
ทุนแล้วก็ผู้ที่ยังไม่ได้รับทุนในวันนี้นะครับ คุณลุงไทยฝากมาบอกว่าในชีวิตของคนเราเนี่ยนะครับตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยนะครับในช่วงวัยของหนูๆณขณะนี้เป็นวัยที่สำคัญที่สุดนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องที่หนึ่งนะครับหนูๆต้องตั้งใจเรียนถ้าหนูตั้งใจเรียนเนี่ยนะครับโอกาสที่หนูๆจะได้ทุนอย่างเพื่อนๆเนี่ยนะครับก็จะได้มีเกิดขึ้นมาในอนาคตนะครับ เมื่อเราตั้งใจเรียนแล้วเรารับฟังคำสั่งสอนของคุณครูแล้วนะครับสิ่งที่จะต้องตามมานะครับซึ่งจะต้องถูกปลูกฝังอยู่ในจิตใจของเราเลยก็คือเรื่องของความกตัญญูนะครับเพราะคุณครูเนี่ยเป็นผู้ที่เปรียบเสมือนคุณพ่อคุณแม่ของเราคนที่สองนะครับสอนให้เราเนี่ย รู้จักผิดชอบชั่วดีแล้วก็มีความรู้ต่อไปที่จะเลี้ยงตัวเองได้ในอนาคตนะครับความกตัญญูเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสังคมของเราเนี่ยนะครับจะอยู่ได้เนี่ยก็เรื่องของความกตัญญูเนี่ยนะครับเป็นเป็นรากฐาน เมื่อเราเติบโตต่อไปข้างหน้าเรามี การงานทำแล้วเรามีเงินทองมาก ในระดับที่สามารถที่ช่วยเหลือคนอื่นแล้วสิ่งที่สำคัญต่อมานะครับก็คือในเรื่องของการแบ่งปันนะครับเราจะต้องแบ่งปันในสิ่งที่เราสามารถแบ่งปันให้กับคนรอบข้างให้กับเพื่อนเราให้กับคนในสังคม คนรอบข้างเราถึงแม้จะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ก็ดีแต่การแบ่งปันตรงนี้ไม่ใช่ว่าเพื่อนเรา จะเข้าสอบแล้วเพื่อนเราทำข้อสอบไม่ได้แล้วมาขอเราลอกแล้วเราบอกว่าเฮ้ยเราต้องแบ่งปันให้กับเพื่อนเราอย่างนี้ไม่ได้นะครับก็แบ่งการแบ่งปันก็คือการแบ่งปันในสิ่งที่ถูกต้องนะลูกนะนะครับและสิ่งสุดท้ายที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่จะทำให้ชีวิตของเราดำรงต่อไปได้คือความมีวินัยนะครับปฏิบัติตามกฎระเบียบของสังคมของตามกฎหมายของชุมชนนะฮะหรือว่าแม้กระทั่งของสังคมโลกอะไรก็แล้วแต่นะครับต่อไปคุณลุงเชื่อว่า น้องๆนักเรียนลูกหลานที่อยู่ณที่นี้นะครับต้องมีแน่นอนนะครับที่จะต้องไปสู่ในผู้บริหารหรือเป็น กระทำงานในระดับสากล อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลานั้นจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็หวังว่าหนูๆจะได้จำเอาคำโอวาทของที่คุณลุงพูดในวันนี้นะครับซึ่งซึ่งทางคุณลุงอุทัยเจ้าของทุนเนี่ยได้ได้ มอบแนวทางมาให้กับคุณลุงว่าให้ให้ได้กล่าวกล่าวกับหนูๆตามนี้นะครับคุณลุงคงพูดอะไรไม่มากเพราะว่าอากาศมันร้อนแล้วก็อย่างนึงเดี๋ยวหนูๆต้องไปเรียนหนังสือกันด้วยนะครับก็ ขอขอบคุณทาง ทางท่านผอ.อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็คุณครูทุกท่านนะครับที่ได้ให้เกียรติกับคณะของเรานะครับก็ขอ อีกครั้งหนึ่งก็คือว่าเราขอถ่ายรูปร่วมกันกับนักเรียนที่ได้รับทุนเท่านั้นนะครับก็ที่เหลือขออนุญาตส่งมอบให้กับทางคุณครูต่อไปนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับหนูๆครับ ของ โรงเรียนแห่งนี้นะครับเป็นอย่างมากที่ให้การต้อนรับเราเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็สวัสดีน้องๆหนูๆที่เป็นนักเรียนของโรงเรียนนี้ทุกคนนะครับ ต้องเรียกว่าคุณลุงเลยนะเพราะว่า อายุก็มากแล้วนะครับคุณลุงเองเนี่ยในวันนี้ได้รับมอบ หน้าที่นะครับมาจากทางคุณลุงอุทัยวุฒิมงคลชัยซึ่งเป็นเจ้าของทุนที่มามอบให้กับทาง เพื่อนๆของคุณลุงได้นำเอา เจตนารมณ์ของคุณลุงอุทัยเนี่ยมา บอกกับน้องๆหนูๆนะครับทั้งผู้ที่ได้รับทุนแล้วก็ผู้ที่ยังไม่ได้รับทุนในวันนี้นะครับ คุณลุงไทยฝากมาบอกว่าในชีวิตของคนเราเนี่ยนะครับตั้งแต่ เด็กจนโตเนี่ยนะครับในช่วงวัยของหนูๆณขณะนี้เป็นวัยที่สำคัญที่สุดนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องที่หนึ่งนะครับหนูๆต้องตั้งใจเรียนมีเกิดขึ้นมาในอนาคตนะครับ เมื่อเราตั้งใจเรียนแล้วเรารับฟังคำสั่งสอนของคุณครูแล้วนะครับสิ่งที่จะต้องตามมานะครับซึ่งจะต้องถูกปลูกฝังอยู่ในจิตใจของเราเลยก็คือเรื่องของความกตัญญูนะครับเพราะคุณครูเนี่ยเป็นผู้ที่เปรียบเสมือนคุณพ่อคุณแม่ของเราคนที่สองครับสอนให้เราเนี่ย รู้จักผิดชอบชั่วดีแล้วก็มีความรู้ต่อไปที่จะเลี้ยงตัวเองได้ในอนาคตนะครับความกตัญญูเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสังคมของเราทำแล้วเรามีเงินทองมาก ในระดับที่สามารถที่ช่วยเหลือคนอื่นแล้วสิ่งที่สำคัญต่อมานะครับก็คือในเรื่องของการแบ่งปัน นะครับเราจะต้องแบ่งปันในสิ่งที่เราสามารถแบ่งปันให้กับคนรอบข้างให้กับเพื่อนเราให้กับคนในสังคม
มอบแนวทางมาให้กับคุณลุงว่าให้ให้กล่าวกล่าวกับคุณลุงตามนี้นะครับคุณลุงคงพูดอะไรไม่มากเพราะว่าอากาศมันร้อนแล้วก็อย่างเดี๋ยวคุณลุงต้องไปเรียนหนังสือกันด้วยนะครับก็ ขอขอบคุณทาง ทางท่านผอ.อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็คุณครูทุกท่านนะครับที่ได้ให้เกียรติ กับคณะของเรานะครับก็ขอ อีกครั้งหนึ่งก็คือว่าเราขอถ่ายรูปร่วมกันกับนักเรียนที่ได้รับทุนเท่านั้นนะครับก็ที่เหลือขออนุญาตส่งมอบให้กับทางคุณครูต่อไปนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับหนูๆครับ
ใช่ไหมคะขอบคุณค่ะคุณลุงใช่ไหมคะขอบคุณนะคะท่านก็ได้ให้ข้อคิดดีๆนะคะและลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวขอเชิญท่านผู้อำนวยการนะคะประสิทธิยาปัญญาลือกล่าวกับท่านผู้ใหญ่ใจบุญอีกสักครั้งนะคะส่วนนักเรียน ที่ได้รับทุน
ผมก็ขอเป็นตัวแทนกราบขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดี ทุกท่านในงานในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
นะคะปรบมือให้กับพี่หมีภูค่ะ อัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์นะคะพี่หมีภูยืนค้างไว้ก่อนเนาะต่อไป การแข่งขันซูโดกุค่ะ เด็กชายปรียากรค่ะพงศิษฐ์ ได้รับเหรียญทองชนะเลิศที่หนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ ได้แปดสิบเก้าคะแนนค่ะ อ่าปรบมือดังๆเลยนะคะ ต่อไปเราเอาที่หนึ่งก่อนกันละกันนะคะที่หนึ่งมีอีก หนึ่งอันที่เราชื่นชอบมากเลยแล้วก็มาแสดงให้พวกเราได้ดูด้วยอะไรเอ่ยเพลงคุณธรรมค่ะอ่ะโชว์ตัวเลยค่ะเพลงคุณธรรม อ่ะใครบ้างแสดงเพลงคุณธรรม ได้รับรางวัลชนะเลิศที่หนึ่งค่ะปรบมือค่ะ มีเด็กหญิงบัวใสค่ะเด็กหญิงตุลเด็กหญิงอลิสาเด็กชายหน่อเมืองแล้วก็เด็กหญิงนภัสสรได้คะแนนนะลูก เก้าสิบเอ็ดจุดสามสามคะแนน โอ้เยอะมากนะคะจากร้อยคะแนนเหรียญทอง